มาอาสาจะพาไปยิ้ม เดินทางไปยิ้มทั่วไทย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะเราสองมาแล้วนะคะสร้างรอยยิ้มวันนี้น้องอบอุ้มพาไปไหนคะ
วันนี้จะพาขึ้นดอยค่ะ ที่จังหวัด
อุ้ย
Lampang
อุ้ยอยากขึ้นดอย
เราเอาเสื้อผ้าไปแจกน้องๆที่ดอยกันค่ะ มีเสื้อผ้า
อ๋อ
มีอาหาร มีเครื่องใช้
อ๋อสารพัดอย่างเด็กๆได้เรียนหนังสือมีรอยยิ้มขึ้นมาแล้วล่ะค่ะคุณผู้ชมค่ะจะเป็นยังไงเอาชมเลยค่ะ ทุกวันนี้โอกาสถือเป็นสิ่งสำคัญ อย่างโอกาสทางการศึกษาที่ใครหลายคนอยากไขว่คว้ามัน แต่บางครั้งความยากจนทำให้เสียโอกาสนั้นไป สโมสรโรตารี่ ดอยพระบาทจังหวัด Lampang จึงมอบโอกาสที่สำคัญ มอบทุนการศึกษาให้เด็กเรียนดี แต่ยากจน
หนู ดีใจมากๆค่ะ แล้วก็ดีใจที่ผู้ใหญ่เมตตาหนู หนูขอบคุณมากๆที่ได้ทุนจากตรงนี้ค่ะ
สโมสรโรตารี่ดอยพระบาทมีจิตอาสาบำเพ็ญประโยชน์ เพื่อสังคม ช่วยเหลือสังคม และเห็นว่าน้องๆเหล่านี้เป็นคนที่เรียนเก่ง มีความขยัน แต่ไม่มีทุนการศึกษา เป็นทุนที่บริจาคต่อเนื่อง ส่งให้เรียนจนจบการศึกษา ตั้งแต่ปีที่ 1 จนถึงปี 4
แล้วก็เห็นว่าน้องคนนี้ก็ เป็นเรียนเก่งมีความขยัน แต่ก็ไม่มีทุนเรียน เพราะฉะนั้นทางโรตารี่ สโมสรก็โดยพระบาทก็มาส่งเสริมการเรียนครับ
ขอบคุณความห่วงใย ขอบคุณโอกาสที่มอบให้น้องๆเยาวชนที่มีฐานะยากจน ให้ได้รับการศึกษา มีวิชาความรู้ได้ติดตัว เป็นผู้ใหญ่ที่ดีของสังคม
มาอาสาจะพาไปยิ้ม เดินทางไปยิ้มทั่วไทย